ฮีโร่คนไหนแต่ทำให้สุดหัวใจ เป็นได้มากกว่าที่คิด เป็นได้มากกว่าที่หวัง เป็นให้เธอได้ทุกอย่าง พร้อมจะทำเพื่อเธอ เป็นให้เธอมากกว่าธนาคาร ไม่ได้เป็นซูเปอร์แมน ไม่ใช่ฮีโร่คนไหน แต่ทำให้สุดหัวใจ เป็นได้มากกว่าที่คิด เป็นได้มากกว่าที่หวัง เป็นให้เธอได้ทุกอย่าง พร้อมจะทำเพื่อเธอ เป็นให้เธอมากกว่าธนาคาร ธกส
ระดับโน้นระดับนี้ ระดับที่ดีต้องเป็นอย่างไร ระดับรอยยิ้ม
สวัสดีครับผมลุงพรเกษตรก้าวไกลครับตอนนี้ครับมาถึงสวนกล้วยหอมของวิสาหกิจชุมชนสวนรื่นรมและเจ้านายเบเกอรี่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของยืนอยู่ตรงไหนนะครับ ตามผมมาเลยครับ ตอนนี้เราถึงสวนแล้วครับเห็นไหมครับโอ้โหเครือกล้วยครับเห็นบอกว่าแปลงนี้จะตัดวันนี้ครับก็ไม่รู้ว่าได้ชมการตัดหรือเปล่านะครับ หวังว่าคงได้ชมนะครับ ตามหาเจ้าของก่อนครับตอนนี้
ฉันจะทำให้มากกว่านั้น ให้ชีวิตของเธอกับฉัน
คุณสมชาย
ครับอ้าวพี่พี่พรสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้คือคุณสมชายประธานวิสาหกิจชุมชน ทำไมต้องมีเจ้านายเบเกอรี่เดี๋ยวจะมีคำตอบนะในคลิปนี้
ทำไม ใช่ใช่ใช่ต้องมีคำตอบ
แล้วนี่กำลังเดินดูดูอะไรอยู่ครับ
อันนี้ผมผมจะย้ายหน่อเอ่อของกล้วยหอมทองลงมาพื้นที่ที่เอ่อเตรียมไว้ใหม่แปลงนี้ครับครับใช่แปลงนี้สองไร่
ครับ แปลงใหม่ โอ้แสดงว่าการปลูกนี่ต้องประสบความสำเร็จนะถึงจะได้ขยายแปลงใหม่
ต้อง ต้องต่อเนื่องใช่ครับต้องต่อเนื่องคือเราต้องมีเอ่อกล้วยหอมทอง
ครับ
ตัดเดือนละครั้ง
เดือนละหนึ่งครั้ง
อ่า เดือนละครั้งหมายความว่าหนึ่งเดือนต่อต่อแปลงแปลงหนึ่งเดือนเราต้องตัดเอ่อ
ให้ได้หนึ่งครั้ง
ให้ได้หนึ่งแปลง
เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงสวนกล้วยหอมที่พร้อมจะตัดแล้วครับแต่ว่าก่อนตัดครับผมอยากรู้นิดนึงว่าการปลูกขั้นตอนวิธีการตรงนี้มันยังไงนะครับผมก็จะถามจากคุณสมชายหน่อยครับ
ครับพี่
คุณสมชายบอกว่าแปลงนี้วันนี้จะตัดแล้วจะลงมีดตัดแล้ว
ใช่ครับ
นะครับแต่ถามนิดนึงก่อนก่อนนะครับว่าการปลูกที่ให้ได้คุณภาพส่งออกตรงนี้มันเริ่มต้นจากยังไงลงหน่ออะไร ออกแบบแปลงอะไรยังไงโดยเฉพาะผมเห็นมีเป็นร่องๆด้วยนะครับ
อืม
อยากให้คุณสมชายอธิบายเพื่อแบ่งปันความรู้กันหน่อยครับวันนี้
ได้ครับเออเหตุ ปกติแล้วไอ้แปลงกล้วยหอมของผมส่วนใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
จะให้น้ำโดยระบบสปริงเกอร์
ครับ
สาเหตุที่ผมให้น้ำท้องร่องเพราะว่าน้ำบาดาลแปลงนี้เขาเป็นสนิม พอเป็นสนิมปั๊บการให้ระบบน้ำทางสปริงเกอร์เขาจะรัดโคน
อืม ครับ
อ่าอันนี้คือเหตุผลที่แบ่งแบ่งปันความรู้กัน
อืมอืม
อ่า เพราะว่าการให้น้ำโดยสปริงเกอร์เขาประหยัดเวลาหนึ่ง
ครับ
อ่าสองประวัติเรื่องค่าจ้างคนงานแน่นอน
ครับ อ่า
อ่าแต่ว่าระบบการให้น้ำทางท้องร่อง
ท้องร่อง
เขาก็จะดีเป็นกับน้ำบางประเภท
ครับคือ
แต่
คือตรงนี้ตอนแรกพอคุณบอกว่าให้น้ำแบบท้องร่องระหว่างเดินทางผมนึกถึงปลูกมะพร้าวน้ำหอมที่บ้านแพ้วดำเนินสะดวก
ครับ อ๋อ อันนี้คือ
แต่คำว่าท้องร่องตรงนี้คือจุดที่เราจะปลูกกล้วยเนี่ยขุดเป็นร่องเหรอครับ
ใช่ ขุดเป็นร่อง
ปกติอย่างอย่างทุเรียนหรือกล้วยทั่วไปก็ต้องยกโคกใช่ไหม
ยกโคกหนองไอ้ยกหลังเต่าอ่าใช่
แต่ของเรา ปลูกกล้วยในร่อง
ใช่อันนี้กล้วยกล้วยในร่องแล้วก็ให้น้ำ
ให้น้ำไหลผ่านร่องนี้
ตามตาม ใช่ครับคือน้ำอันเนี้ยเขาจะไม่ขัง
ครับ อืม
เขาจะแห้งไวมาก
ครับ
สำหรับพอปล่อยน้ำไปปั๊บสักชั่วโมงหนึ่งเขาก็แห้งหมดแล้วพี่
ปล่อยน้ำจากหัวร่องหรือยังไงครับวิธีการ
ใช่จากหัวร่องมาท้ายร่อง อันนี้ครับ
ไหลมาจนถึงท้ายร่องเลย
ใช่พี่อันนี้คนงานให้ให้เมื่อวานนี้น่าจะเมื่อวานนี้เนี่ย
อันนี้เราพูดถึงการออกแบบแปลงให้เป็นร่องแบบนี้
ใช่ครับ
ก็คือเพื่อเอื้อต่อการให้น้ำระบบน้ำ
ให้น้ำใช่พี่เพราะว่าน้ำเขาเป็นสนิม
เป็นสนิม
ใช่
ก็แก้ปัญหาโดยการ
แก้ปัญหาโดยการให้ระบบท้องร่อง
ท้องร่อง
ใช่เพื่อถ้าถ้าน้ำเขาเป็นสนิมอะพี่ในการให้น้ำสปริงเกอร์ตอนนี้เขาจะแดงหมดเลยนะ
อืม ครับ
เขาจะรัดต้นกล้วยอ่าเนี่ยฮะ
อืม
แต่ว่า
ซึ่ง
ใช่ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดีต้นกล้วยไม่เติบโตเหรอครับ
ไม่ดี ไม่มันไม่โตเลยแหละพี่ใช่
มันไม่โตเลย อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่นี่เลย
อันนี้คือเรา อ่า ใช่เราเราลดการสูญเสียตรงนี้ไป
ครับ
อ่าใช่ครับ
เอาละครับเรื่องน้ำพอจะเข้าใจแล้วทีเนี้ยเรื่องการปลูกตรงเนี้ยกว่าที่จะมีลูกแบบเนี้ยแบบเนี้ย
อ่า ครับ
เริ่มจากยังไงหน่อมายังไงหน่อเนื้อเยื่อหรือว่าอะไรยังไง
หน่ออันนี้ อันนี้เป็นหน่อหน่อที่มาจากต้นแม่พันธุ์นะครับ
ต้นแม่พันธุ์
ใช่ระยะก็ประมาณสองเมตรห้าสิบได้มั้งพี่นี่
ประมาณประมาณสองเมตรได้ผมว่า
ใช่ ประประมาณประมาณสองเมตร
ประมาณสองคูณสามเมตร
ใช่ครับ
ประมาณนี้ระยะต้น
หน่อ อันนี้หน่อก็เราก็จะเตรียมย้ายแล้วฮะหน่อรุ่นนี้
คือเราเราหน่อที่มาปลูกก็คือหน่ออย่างนี้ใช่ไหมครับเราเลือกมา
ใช่ครับหน่ออย่างนี้ เราเลือกมาเนี่ย
จากแปลงรุ่นพี่
จากแปลงรุ่นพี่
อ่า
แล้วก็ขยายทุกทุกทุกแปลง
ครับ
นะฮะ
อย่างอย่างต้นเนี้ยนะครับ อ่ามันกี่รุ่นแล้วก็เรียกว่า
อันนี้รุ่นที่สองแล้วครับ
รุ่นที่สอง
พอรุ่นที่สามผมก็จะเอาไว้อีกหน่อหนึ่งเนี่ยพี่เอาเอาไว้อีกรุ่นหนึ่งพอไว้อีกรุ่นหนึ่งปั๊บรุ่นที่สี่ปั๊บผมขยายคือเปลี่ยนหลุมใหม่สับเปลี่ยนหลุมใหม่ใช่
เปลี่ยนหลุมใหม่ เหตุผลเพราะอะไรครับ
เหตุผลเพราะว่าอะไรเออเครือกล้วยเขาจะไม่สมบูรณ์แล้ว
อ๋อถ้าหลุมเดิมเนี่ยไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์ครับ
เปลี่ยนหลุมใหม่
เปลี่ยนหลุมใหม่ผมก็จะย้ายหน่อนี้มาไว้ตรงนี้
อืม ไว้ตรงนี้
อ่าลดลดการใช้จ่ายที่แบบเออสูญเสียตรงนี้ไป
ครับ
อ่าใช่
ก็คือไม่ต้องไปออกแบบแปลงใหม่ใช้แปลงเดิม
ไม่ต้องออกแบบ ไม่ต้องวางระบบน้ำใหม่แต่ย้ายหลุมเอาใช่
แต่ย้ายหลุม โอ้นี่เป็นวิธีหนึ่งนะครับ
คือใช่ใช่ลดหนึ่งลดค่าใช้จ่ายเรื่องไถด้วย
เอาละ ต้องใช้จ่าย เรื่องไถเรื่องต่าง
อืมใช่ครับ
แล้วอย่างกอเนี้ยมีหลายหน่อ ตรงเนี้ยคุณต้องไว้หน่อยยังไงเพราะคุณบอกว่าจะไว้ตรงนี้รุ่นเดียว
เอาไว้หน่อเดียวพี่
อ่ารักคัดเลือกยังไงครับ
ใน
เพราะว่ารักพี่เสียดายน้องอ่ะ
ผม ผมจะเลือกหน่อที่ใหญ่ที่สุดแล้วเอ่อใช้สเปรย์ฉีดหน่อที่ใหญ่ไว้
<laughs> ครับ
คนงานเขาก็จะรู้ว่าหน่อที่เอาสเปรย์ฉีดไว้คือเอาไว้เก็บไว้
เก็บไว้ ให้มันออกเครือ
หนึ่งหน่อ อ่าที่เหลือจะขายหมด ขายหมดคือหน่อละสิบสองบาทนะพี่พร้อมขุด
โอ้คือหน่อเนี่ยเขาเขาคือใครซื้อเราก็ขายไป
ขายไป
หรือว่าไปปลูกแปลงใหม่
ได้เราเราส่วนมากเราจะเน้นในกลุ่มของเราคือเน้นปลูกแปลงใหม่ขยายแปลงไปเรื่อยๆใช่พี่
อ๋อ ให้สมาชิกที่เป็นสมาชิกเรา
ใช่
ครับผม
สิบสองบาทพร้อมย้ายออกถึงแปลงนะฮะ
โอ้โหน่าสนใจครับ
หน่อละนะฮะใช่
เอาละครับมาที่เรื่องของการปลูกนิดหน่อยครับคุณสมชาย
ครับ
การปลูกการดูแลจัดการอะไรยากไหมต้องใส่ปุ๋ยอะไรเราน้ำเราคุยไปแล้ว
การปลูก ผมว่าไม่ยากนะผมผมทำเป็นปลอดภัย
อ่า อ่าเดินหน่อยครับนี่ให้คุณผู้ชมได้ชมไปด้วยครับ
อ่ะฮะเป็นผมทำเป็นอินทรีย์นะฮะพี่ดูแปลงผม
อ่า
หญ้าหญ้าไม่มีการฉีดฆ่าหญ้าเลยนะ
ครับ
กำจัดวัชพืชไม่มีการไถการดายผมไม่มีเลยนะฮะเห็นไหม
อืม
เป็นเป็นระบบท้องร่องที่แบบหญ้าไม่ขึ้นเยอะ
โอ้น่าสนใจมากวิธีปลูกแบบนี้
ผม ใช่ หนึ่งไม่ต้องดาย
ครับ
ของผมผมใช้หญ้าเนี่ยเป็นเป็นคุมดินไว้
ครับ
อ่าแล้วก็ใบตองเนี่ยผมลดการสูญเสียหมดเลยเห็นไหมพี่
ใบตองที่ตัดทิ้งเนี่ย
ผมก็จะ คุมคุมหน้าดินไว้หมดเลย
คลุมหน้าดินทางเดินหมดเลย
ใช่คุม ใช่คุมไว้หนึ่งคุมไม่ให้หญ้าขึ้นผมปลูกแบบบำรุงต้นอย่างเดียว
ครับ บำรุงต้นอธิบายหน่อยครับบำรุงต้นยังไงเพราะผมยังไม่เคยปลูก
ตอน ตอน ตอนแรกเนี่ยผมบำรุงต้นให้แบบโตไว
อ่า
พอตอนสุดท้ายผมไม่เร่งแล้ว
คือคำว่าโตไวเนี่ยต้องใส่ปุ๋ยอะไรยังไง
ใส่ปุ๋ยผมแปลงหนึ่งผม ช่วงเวลาแปดเดือนเนี่ยผมแบ่งการใส่ปุ๋ยเป็นสามช่วง
ครับ อ่าครับอธิบายหน่อย
พอ
ครับ
หลังจากนั้นผมไม่ใส่
ปุ๋ย
แต่อินแต่อินทรีย์ผมใส่เรื่อยนะผมใส่ตลอด
เออ
อ่าแต่ว่าปุ๋ยเคมี
คำคำว่าคำว่าปุ๋ยของคุณที่ว่าใส่สามช่วงเนี่ยเป็นอินทรีย์หรือเคมี
เป็นเคเป็นเคมี
อ๋อเป็นปุ๋ยเคมี
เคมีใส่แค่สามช่วงแต่ว่าไซส์
ช่วงไหนบ้างช่วงไหนบ้าง
ไซส์ปริมาณที่น้อยมาก
ครับช่วงไหนบ้าง
หนึ่งช่วงที่หนึ่งเอ่อตอนลองก้นหลุม
ก้นหลุม
อ่าหนึ่ง ลองก้นหลุม นะฮะใช้ผสมกับอินทรีย์สามต่อหนึ่ง
อินทรีย์ สามต่อหนึ่ง
อ่าเออ
อินทรีย์นี่สามส่วน
อินทรีย์สามส่วนเคมีหนึ่งส่วนเจือจางน้อย
เคมีหนึ่งส่วน น้อยมาก
น้อยมากใช่
เคมีที่นี่สูตรเสมอหรือสูตรอะไร
เอ่อผมใช้ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่
ยี่สิบเอ็ด
ตอนแรกผมบอกตรงๆเลยอ่าผมไม่มีปิดบังเลย
เจ็ดสิบสี่อ่า ต้องบอกตรงครับเพราะว่าเราแบ่งปันความรู้
ให้ให้ให้แบ่งปันความรู้ให้กับเกษตรกรด้วยกัน
ครับ
ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่
ครับ
อ่าอันนี้ผมใช้ในอัตราสามต่อหนึ่ง
สามต่อหนึ่งลองก้นหลุม
อ่าอินทรีย์ อินทรีย์ยี่ห้อไหนก็ได้
อืมลองก้นหลุม
อ่าแต่ยี่สิบเอ็ดเอ่อเจ็ดสิบสี่นี่เอ่ออันนี้เป็นเป็นพื้นฐานอ่าผม
เป็นพื้นฐานเลย ผมถามผมถาม
ผมจะไม่ใช้ปุ๋ยที่เอ่อตัวท้าย น้อยมาก
ครับ
ผมจะใช้ไล่ลำดับกันขึ้นอยู่กับพืชต้องการ
อืม
อ่าไล่ลำดับกันหมายความว่าถ้าพืชต้องการตัวหน้าเยอะผมก็ใช้ตัวหน้าสูงหน่อย
อืม ครับ
ตัวท้ายตัวกลางลดหลั่นตามสัดส่วน
อืม
อ่าถ้าในกรณีที่ผมต้องการใช้ให้ขยายลูกผมก็ใช้ตัวกลางตัวท้ายอ่าให้มันแมทกันตัวหน้าไม่มี
อ่า แสดงว่าครั้งที่สองครั้งแรกคือใส่เพื่อปรับปรุงดิน
ใช่ฮะ
ครั้งที่สองใส่ช่วงมีลูกเหรอครับ
ใช่ช่วงที่ประมาณสี่เดือน
สี่เดือน
พอ ประมาณสี่เดือน
สี่เดือนคือสี่เดือนของอะไรของ
ของ
ของต้นต้นกล้วยสี่เดือน
ต้นกล้วยใช่ใช่สี่เดือน
ใส่เพื่อเร่งการติดออกปลีใช่ไหม
ออกปีใช่
อ๋อ
อันนี้เขาเขาจะเริ่มออกปีแล้ว
อันนั้นอันนั้นสูตรการใส่ปุ๋ยยังไงตอนนั้นใส่สูตรอะไร
เอ่อส่วนทุกทุกสูตรผมจะใช้อินทรีย์ทั้งหมดอินทรีย์มาขับขับเคลื่อนแล้วมาร่วมกับเคมี ในอัตรา
ตอนนั้นเคมีเป็นสูตรอะไรตอนตัวหน้าตัวกลางเป็นยังไง
เคมีเป็นยี่สิบเอ็ดเจ็ดสิบสี่
รอบสองรอบสอง รอบแรกยี่สิบเอ็ดเจ็ดสิบสี่
รอบ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่สองรอบเลย
อ๋อสองรอบเลย
ใช่
อ่าสัดส่วนเหมือนเดิม
ยี่สิบเอ็ดเจ็ดสิบสี่สองรอบสัดส่วนเหมือนเดิมแล้วก็ตามด้วยเอ่อยี่ไอ้สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดตัวนี้คือตัวตัวตัวลงแป้ง
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามจบแล้ว
อินทรีย์ใส่อีกไหม
อินทรีย์ใส่ทุกช่วงพี่
ทุกช่วงเลย
ทุกช่วง
แสดงว่าปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยความจำเป็นพื้นฐานของพืช
ผม เหมือนสามัญประจำบ้านเลยพี่
สามัญประจำบ้านโอ้โหนี่ชอบคำนี้มากเลย
ใช่ใช่ พี่ไปดูที่แปลงผมได้ทุกแปลงต้องมีอินทรีย์
ต้องมีอินทรีย์นำ
ต้องมีอินทรีย์นำ
มันช่วยในการดินร่วนซุย
ใช่พี่แล้วดินผมพี่ดูดูเป็นคราบเขียวหมดเลยเห็นไหม
อ่า อ่าครับครับ
อ่า ขุดตรงไหนเจอกับไส้เดือนพี่
เอาเลยครับ
รับรองได้
ลูกสวยมากเลยคุณสมชายผมถามนิดนึงที่เรารู้เรื่องปุ๋ยแล้วใช่ไหมครับเรื่องน้ำเราก็คุยไปบ้างแล้ว
ใช่พี่ ใช่ครับ ครับ
เรื่องโรคแมลงอะไรยังมีปัญหาไหมปลูกกล้วย
เรื่องโรคมะเร็งนะพี่ผมบอกว่าผมไม่ได้ใช้เรื่องเคมีเลยพี่
ครับ ครับ
ของการฉีดเอ่อฆ่าแมลงนะพี่
เอาแล้วทำยังไงดูแลยังไงตรงนี้
ผมผม
มีอุปสรรคอะไรไหม
ไม่มีนะพี่เออเนี่ยพี่
ใจ
เต่าทองอยู่นี่เห็นไหม
แมลงอะไร เต่าทอง
แมลงวัน แมลงวันทองนี่เห็นไหมพี่อ่าเห็นไหมพี่
โอ้ แต่ถ้าแมลงทองมันเป็นทองนะคุณสมชาย
ใช่นี่พี่มันแต่มันเป็นอุปสรรคสำหรับผม
<laughs> โอ้
อันนี้เขาจะเขาจะเจาะสำหรับลูกที่จะสุกพี่เห็นไหมนี่นี่นี่
โอ้โหเนี่ยเห็นตัวเลยครับเห็นตัวเลยจับได้คาหนังคาเขาเลย
แมลงวันทองนะฮะอันนี้
แมลงวันทองไม่ใช่เต่าทองคนละอย่าง
อ่า อ่าใช่คนละอย่างกัน
แมลงวันทอง
อ่าตัวนี้เขาจะต่อยพวกมะม่วงสุกนะครับใช่แล้ว
มันมัน ที่เป็นพวกฝรั่งด้วยใช่ไหม
อ่าที่เป็นกล้วยหอมเอ่อแล้วก็มะระพวกนี้เขาจะต่อยแล้วก็ฉีด
ต่อยแล้วมันแสดงอาการต่อผลยังไงฮะ
เอ่อตัวนี้พอแสดงพอต่อยปั๊บเหมือนกับอืมมันมีสารชนิดหนึ่งที่ที่เข้าไปในกล้วยแล้วเกิดยางเห็นไหมพี่นั่นเห็นไหม
อืม อ๋อที่มันเป็นรูๆนิดๆ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ทำให้ผิวมันเสีย
ผิวเสียแล้วหนอนก็จะเข้าไส้แล้วตัวนี้
อ๋อ
อืมเนี่ยอยู่นั่นเลย
จำหน้าตาไว้ดีนะครับแมลงวัน
แมลงวันทองใช่
ทองครับ <laughs>
อันนี้คือใบเหลืองที่เอ่อเขาสังเคราะห์แสงไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ครับ หมดอายุแล้วครับอันนี้เราก็ตัดทิ้งนะครับตัดเพื่อคุมวัชพืชในดินนะครับ คือแปลงผมจะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับคือเราจะใช้ใบที่หมดอายุมาคุมดินเพื่อไม่ให้ยาขึ้นครับ ครับอันนี้ผมจะตัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สับไว้บนท้องร่องหรือบนคันร่องได้เลยครับ อันนี้เดี๋ยวเป็นปุ๋ยด้วยครับในในรุ่นต่อไปเขาจะย่อยสลายเป็นปุ๋ยแล้วในการตัดของผมก็คือตัดให้ ใบนะครับมันโปร่งแสงแล้วก็พื้นที่ในในโคนกล้วยมันโปร่งแสงแล้วแสงเข้าถึงอันนี้คือลดการลายของแมลงอ่าและศัตรูพืชในในกล้วยอันนี้คืออีกหนึ่งเคล็ดลับ ครับอันนี้คือการสังเกตที่เราจะต้องค้ำนะครับเอ่อเมื่ออายุประมาณสักห้าเดือนเศษๆนะครับการตกปีนะครับเราก็เลยต้องค้ำเอ่อไม้เพื่อกันลมนะฮะกันลมกระโชกนะฮะอันนี้แล้วก็กันต้นกล้วยโน้มน้าวแล้วหักนะครับอันนี้คือคือข้อที่จะต้องค้ำต้นกล้วยหอมทองนะครับอันนี้ แล้วก็ส่วนผลผลิตนะฮะตัวนี้แปดเดือนแล้วครับตัวนี้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วก่อนตัดเราก็จะนับวันดูดูสีเชือกก็ได้พี่ ดูสีเชือกเราก็จะเออหลังจากตัดปีไปหลังจากค้ำ เอ่อต้นกล้วยไว้เราก็จะดูสีเชือกว่าเชือกนี้เอ่อผูกไว้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เราก็นับล่นล่นหลั่นขึ้นไปประมาณสี่สิบห้าวันเราก็ถึงจะตัดเครือกล้วยได้ ครับ อันนี้ตัดนะครับเดี๋ยวตัดให้ดู ไปนี้ครับ อ่าอันนี้เราจะตัดให้ดูเลยนะครับ
ตัดเลยครับ
เนี่ย อันนี้เป็นแก่จัดแล้วนะครับเครือนี้ นี่นะครับ อันนี้ความหวานสวยมากเลย หลังจากที่ สหกรณ์ คนงานของสหกรณ์ได้ลงพื้นที่มาตัดที่แปลงแล้วก็จะไปรวมการคัดแยกที่สหกรณ์นะครับส่วนไซส์ A ไซส์ A อย่างนี้นะฮะ สหกรณ์ก็จะเป็นตัวแม่เพื่อคัดแยกส่วนที่ได้ A ส่งออก ของเกษตรกรแต่ละรายนะครับแล้วก็ทำบัญชีไว้แล้วส่วนไซส์ไซส์ที่ตกเกรดแต่คุณภาพก็ได้นะคุณภาพเต็มร้อยอยู่แล้วส่วนที่ตกเกรดคือหวีตีนเต่าอย่างนี้นะครับหวีตีนเต่าเราก็นำกลับมาเราไม่ได้ขายส่วนที่ตกเกรดเราไม่ได้ขายเรานำกลับมาแปรรูปของเราเองภายในกลุ่มนะครับตัวนี้ครับ
วันนี้คุณสมชายนำอะไรมาขายบ้างครับ
วันนี้ก็คือจะนำผลิตภัณฑ์กล้วยหอมทองนะครับตัวที่พี่ได้ลงไปพื้นที่ไปดูสวนมา
อืม ครับ
อันนี้เป็นกล้วยหอมทองตัวที่ส่งออกนะครับ
ครับ
แต่วันนี้เราเอาตัวที่ตกเกรดมาจำหน่ายนะครับส่วนที่เหลือเราก็นำมาแปรรูปนะครับ
แปรรูป
เป็นเค้กกล้วยหอมทองนะครับตามเวอร์ชั่นต่างๆ
ครับ ซึ่งวันนี้เรานำมาขายด้วยนะฮะ
ใช่เรานำมาขายด้วยครับ
ครับ
ยอดขายดี
ขายดี
รับรองใช่ยอดขายดี
อ่า ครับ
ของตัวนี้
มีอะไรอีกครับสินค้าที่ขายวันนี้ครับ
แล้วก็จะมีน้ำตาลโตนดนะครับน้ำตาลโตนดเมืองเพชรบุรีนะฮะ
น้ำตาลโตนด อืม
แล้วก็น้ำตาลสดนะครับ
ครับ
อ่าตัวนี้คือน้ำตาลโตนดนะครับ
ครับผมนี่เป็นสินค้าอัตลักษณ์ของจังหวัดเพชรบุรีเลยนะครับ
อัตลักษณ์ท้องถิ่นแล้วแล้วที่สำคัญผมขอเรื่อง
อ่า
จี ไอ
ครับ
อ่าขอผมขอเรื่อง จี ไอ ไปแล้วนะครับสำหรับตัวนี้
อืม คิดว่าคงได้เร็ววัน
แล้วก็ ได้ครับต้องได้เพราะว่าขอเรียบร้อยแล้วฮะเรื่องกล้วยหอมก็ได้แล้วนะฮะแล้วก็ตัวน้ำตาลโตนดนะครับที่ที่เราขอไปจะมีน้ำตาลโตนดมีมะนาว
แน่นอนต้องได้แน่นอน ครับ อ่า ครับ มะนาว
มีมะนาวด้วยนะครับเรื่องเรื่องจี
นี่ครับมะนาวขึ้นชื่อมากนะครับมะนาวเพชรบุรี
ไอ ใช่ ใช่ครับ
มะนาวแป้นเพชรบุรีนะครับเพชรบุรี
มะนาวแป้นเพชรบุรีใช่
ครับ นี่ครับ เอาละครับ ครับ
ด้วยผมเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจผมก็อยากได้เกษตรกรนะครับที่ปลูกกล้วยหอมทองนะครับ
อืม
เอ่อแล้วส่งออกไม่ได้อ่าหรือว่าขายไม่ได้ ทางกลุ่มก็ยินดีรับซื้อเพื่อมาแปรรูปเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยหอมทอง
อ่า
อ่าในในกรณีนี้นะฮะหนึ่งแต่ข้อแม้ของเราก็คือต้องเป็นกล้วยหอมทองที่ปลอดสารเท่านั้น
ครับ อืม
อ่าเพราะว่ากลุ่มทำเพื่อตอบโจทย์กับกลุ่มผู้บริโภคอ่าที่รักสุขภาพด้วย
อืม ครับครับ
ใช่ครับ
เอาละครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณสมชายวิสาประธานในนามของประธานวิสาหกิจชุมชนสวนรื่นรม
ลื่นลมแอนเจ้านายเบเกอรี่
แอนเจ้านายเบเกอรี่นะครับ
นะครับ
เป็นชื่อที่มีความหมายมากๆครับก็ขอย้ำเลยว่าใครที่ปลูกกล้วยหอมแล้วไม่มีที่ขายนะครับอย่าลืมนะครับคุณสมชาย
ครับ รับกล้วยหอมที่ตกเกรดนะครับเพื่อมาแปรรูปเอ่อเกี่ยวกับเค้กกล้วยหอมทองและผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆที่จะออกทุกเดือนนะครับคือเราเราเพิ่มมูลค่าสินค้า
รับรับ ครับ
ให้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 สูงขึ้นอ่าฮะ
ครับคือที่คุณสมชายเน้นย้ำว่ากล้วยหอมตกเกรดนะครับถ้าเป็นที่ได้ได้เกรดเนี่ยก็คือเขาส่งออกไปญี่ปุ่นหมดเลย
ส่งออกอยู่แล้วใช่ครับ
แต่ปัญหาส่วนหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรก็คือกล้วยหอมที่ตกเกรดไม่รู้จะระบายตลาดยังไง
ไม่รู้ว่าไปไหน อ่า
ติดต่อที่คุณสมชายมาได้เลยครับ
ได้ครับโดยโดยเครือข่ายของธกสเราอ่า
ครับโดยเครือข่ายธกสแล้วคุณสมชายวันนี้ครับที่ยืนหยัดมาถึงทุกวันนี้เห็นบอกว่าเรื่องการลงทุนเรื่องทุนนี่จำเป็นมากอยากจะขอบคุณใครครับ
ใช่ครับ ผมในนามประธานวิสาหกิจสวนลื่นลมนะครับเออผมต้องขอขอบพระคุณธกสนะครับเรื่องแหล่งเงินทุนนะครับเรื่องการตลาดที่ช่วยเหลือกลุ่มในการขับเคลื่อนและไปได้ไกลถึงขนาดนี้
อืม อืม
ผมต้องขอขอบคุณท่านธกส สำนักงานใหญ่อีกครั้งครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณครับลุงพรครับสวัสดีครับ
กล้วยนี้หวีนี้ผมขอเลยนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
เดือดเดือดร้อนไม่ต้องท้อใจ จะอยู่เคียงข้างเสมอ ไม่ได้เป็นซูเปอร์แมนไม่ใช่ฮีโร่คนไหนแต่ทำให้สุดหัวใจ เป็นได้มากกว่าที่คิดเป็นได้มากกว่าที่หวังเป็นให้เธอได้ทุกอย่างพร้อมจะทำเพื่อเธอ เป็นให้เธอมากกว่าธนาคาร ไม่ได้เป็นซูเปอร์แมนไม่ใช่ฮีโร่คนไหนแต่ทำให้สุดหัวใจ เป็นได้มากกว่าที่คิดเป็นได้มากกว่าที่หวังเป็นให้เธอได้ทุกอย่างพร้อมจะทำเพื่อเธอ เป็นให้เธอมากกว่าธนาคาร ธกส.